เดินก็ไม่ทิ้งความเป็นเราด้วยในความเป็นนางงามอะไรเงี้ยเพราะเขาก็อยากให้เราเป็นตัวเองในการเดินออกมา ซึ่งก็ตามคอนเซ็ปต์ของเขาที่เขาอยากได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่านี้ก็คือมาในแบบนางพญาแบบนางงามเลยใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆคอนเซ็ปต์มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อความเป็นมนุษย์เกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตายเรื่องของศาสนาต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามจะเดินออกมาก็เล่า story ผ่านทางสายตาของเราว่าเอ่อความเป็นผู้หญิงบางทีมันก็ต้องมีในความเชื่อมีความเข้มแข็งอยู่ด้วยในการที่เดินออกมาก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันในวันนี้ค่ะ
ที่บอกเมื่อกี้ตื่นเต้นที่ได้ทำงานแบบนี้มีโอกาสจะแบบติดใจแบบแล้วทำอีกไหม
ค่ะ ติดใจนะคะจริงๆก็ติดใจแล้วอยากให้แบบว่ามีเอ่อคนติดต่อเข้ามาเยอะจริงๆงานนี้ต้องขอบคุณป้าตือด้วยที่ที่เหมือนเขาก็พยายามแบบคุยกับทางกองด้วยเพื่อให้คิวเรามาให้ได้ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างชุดวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างถูกใจยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆถูกใจมากจริงๆแอบมีฟิตกันไปสองชุดอีกชุดหนึ่งก็จะออกแนวแบบเซ็กซี่ไปเลยซึ่งเขาก็อยากให้เรามีความเป็นไทยๆนิดนึงเหมือนเขาก็จะ มองว่าถ้าอิงฟ้าใส่มีมีความเป็นลูกไม้หรือความเป็นลายๆผ้าพลิ้วๆน่าจะเหมาะกว่าอะไรเงี้ยวันนี้ก็พยายามได้ลุคที่ออกมาที่ชอบด้วยค่ะ
แล้วพอเดินแบบเดินเสร็จอะเรารู้สึกว่าแบบเอ้ย เราภูมิใจไหมหรือดีใจไหมกับผลงานที่ออกมาอืม
ภูมิใจ หนูว่าภูมิใจเพราะว่าคือจริงๆเดินออกไปอ่ะเราไม่ได้มองข้างๆข้างๆเลยแต่รู้ว่าว่าแฟนคลับเขาก็ส่งกำลังใจมาให้ซึ่งรู้สึกได้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าทั้งตัวเราแล้วก็แฟนคลับก็น่าจะภูมิใจไปในทิศทางเดียวกันด้วย
อ่า อืมเราเราความรู้สึกเราที่มีกับงานแบบเนี้ย fashion week อะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนตัวแล้วชอบไหมคะงานแบบเนี้ยแบบมีบ่อยๆอืม
ชอบ ชอบคือหนูรู้สึกว่าก่อนหน้านี้โอเคหนูอาจจะมีได้ร่วมงานกับพี่ๆในวงการบ้างแต่ว่าวันนี้เหมือนได้เจอหลายๆคนที่ปกติหนูจะเจอแต่แบบว่าโอเค type ของนางงามเจอน้องๆเจออะไรเงี้ยวันนี้เหมือนเราได้ออกมานอกบ้านแล้วก็ได้เจอพี่ๆในวงการซึ่งทุกคนเขาก็น่ารักมากๆมากๆเลยมีการแบบให้กำลังใจกันก่อนขึ้นเวที
อ่า
cheer up กันอะไรเงี้ยซึ่งก็ซึ่งน่ารักมากๆค่ะ
เอออ่ะฝากงานหน่อยจะมีอีกหลายวันเลยถึงวันที่หก ฝากงานเนี้ย
ค่ะ ค่ะก็ฝากงานไว้ด้วยนะคะสำหรับเอ่อวันจนถึงวันที่หกเลยเนาะซึ่งวันนี้ก็น่าจะได้เห็นถึงความอลังการแล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งแบรนด์ด้วยที่จะได้เดินหลังจากนี้นะคะก็อยากจะฝากทุกคนใครที่ชอบในเรื่องของแฟชั่นนะคะหรือว่าการเอ่อเดินแบบต่างๆเพราะว่าอันเนี้ยปีนี้นะจะเป็นปีที่เราได้เห็นดีไซน์ของคนไทยเขาไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นเดียวกันเหมือนกับแบรนด์ Issue ที่ฟ้าได้มาเดินในวันนี้คอนเซ็ปต์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูว่าจริงๆเสื้อผ้ามันมีความสวยงามนอกเหนือจากสิ่งที่เราเห็นมันมีเรื่องเรื่องเล่า story ทุกชิ้นอยู่แล้วค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
อีกเรื่องนึงต้องขออนุญาตถาม
ค่ะ
เรื่องที่เราแบบที่มันมีภาพออกมาว่าเราเคยเคยไปร่วมงานกับแม่ตั๊กใช่อิงฟ้าแบบ
อ๋อ ค่ะ
มีความกังวลอะไรไหมพอมีภาพข่าวเราเกี่ยวข้องกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าฟ้ารู้จักกับทางแม่ตั๊ก จากการเป็นลูกค้ามาก่อนอยู่แล้ว เราเคยมีประสบการณ์กับเขามาแล้วครั้งหนึ่งกับการที่เราเคยเอ่อ เอฟ เหมือนคล้ายๆกับการเป็นกล่องสุ่มทองอะไรเงี้ยซึ่งก่อนที่เราจะเข้าวงการด้วยซ้ำก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่ารักมาก่อนอยู่แล้ว ก็พอจะรู้ว่า เอ่อเขาเป็นลักษณะยังไงในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะแต่ซึ่งพอเรามีตำแหน่งมาแล้วอะไรเงี้ยก็ได้มีการไปร่วมงานกัน เราก็พยายามไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยด้วยเวลาที่มันผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะ จนเอ่อเหมือนเขาจ้างเราไปร่วมงานการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของน้องในค่ายนะคะท่านหนึ่งก็เลยเอ่อ ก็ทำก็เราด้วยความที่เราก็ต้องเป็นมืออาชีพเนาะการให้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นกับเราในอดีต แต่ว่ามันแบบมันภาพมันชัดมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนั้นเราโดนอะไรอะคะ
หนู เอฟ <laughs> ทองเขา
อะฮะ
ใช่สมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ได้ทองมาในในในคุณภาพที่มันไม่ดี
อ๋อ
แต่ว่าได้มีการติดต่อแล้วก็ได้เงินคืนมาแล้วค่ะใช่ในตอนนั้นนะประมาณน่าจะประมาณสักสามปีที่แล้วได้
ค่ะ ตอนนั้นเราเสียความรู้สึกไหม
ก็เสียนะก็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 เสียแหละมีการแบบทักแชทไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งข้อความทุกวันนี้ก็ยังอยู่ไปไปทางเพจอะไรเงี้ยว่าแบบเราขอคืนได้ไหมเพราะว่าจำนวนเงินที่เราเอฟไปตอนนั้นห้าหมื่นบาท
เออ เยอะนะ
ใช่แต่ว่าทองที่เราได้กลับมาก็เป็นคุณภาพที่ ไม่ดีเท่าไหร่ไม่สมกับราคาอะไรเงี้ยก็เลยมีการไปไปที่ร้านทองเขาแล้วก็ขอคืนเรื่องก็เลยจบไปเราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราก็ได้ได้เงินคืน
เต็มจำนวนไหมคะเงินที่ได้คืน
เต็มจำนวนค่ะซึ่งเราก็เอาของเขาคืนเลยเพราะเหมือนตอนที่ ตอนที่ฟ้าได้มาเนี่ย ฟ้าไม่ได้ใบใบเซอร์อะไรเลยได้แค่ทองกับตลับอย่างเดียว
ใบเซอร์ อันนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยขึ้นเราภาพในอดีตมันอ๋อไปเลยใช่ไหม
อ๋อเลยค่ะก็อ๋อ โอเควันนี้มาถึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยวันที่แบบว่าโอเคหลายๆคนซึ่งตอนเหตุการณ์ฟ้าตอนนั้นนะก็มีหลายคน
อา ค่ะ
มากๆแต่แค่เสียงมันไม่ได้ดังมากพออะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะยังคงแบบว่ามีการไลฟ์ทองอะไรอย่างเงี้ยอยู่จนณปัจจุบันก็ก็
แสดง
ก็รู้สึกดีใจที่หลายๆอย่างมันชัดเจนแล้วก็โปร่งใสมากขึ้น
อืมก็คือใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเคแหละมันเหมือนกับ คนที่เขาเสียหายเขาก็จะได้รับความยุติธรรมด้วยไปด้วยใช่ไหมเคสนั้น
ด้วยด้วยค่ะก็ดีใจกับคนที่เขาได้ได้เงินคืนแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนเป็นบทเรียนของฟ้าของฟ้าด้วยในณตอนนั้นว่าเวลาเราจะซื้อหรือเราจะสั่งอะไรออนไลน์ก็ต้องคิดให้ดีด้วยตรวจสอบให้ดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาจำหน้าเขาจำฟ้าได้ไหมวันที่ไปร่วมงานแล้วแบบเฮ้ยเราเคยเอาทองไปคืนเขานะอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาจำได้ หนูว่าเขาจำได้ หนูว่าเขาจำได้เพราะหนูก็ไม่เคยไม่ได้ unsend ข้อความด้วยแหละเขาก็น่าจะรู้ว่าเราเคย ดี เอ็ม ไป
มีการขอโทษกันไหมหรือว่าก็ข้ามๆเรื่องนี้ไปตอนเจอกันในงาน
มองข้ามไปค่ะมองข้ามเพราะณตอนนั้นคือหนูก็เราได้เงินคืนมาแล้วด้วยเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องแบบ ติดใจอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่คิดว่าเขาจำหนูได้แหละ
อืม
ก็มีการร่วมงานกันแค่ครั้งเดียวก็คือที่อีเวนต์
ก็คือวันนั้นเราก็ professional เลยใช่ไหมคะหมายความว่าก็คือแบบอะ
ใช่
มางานร่วมงานกันโดยที่แบบ
ใช่ แต่ก็พยายามไม่พูดอะไรเยอะอะไรเงี้ยแค่แบบว่าแสดงความยินดี
แยกแยะ อื ม
ค่ะ
เป็นห่วงชาลอตไหมชาลอตเป็นหนึ่งในสามสิบสองคนที่จะโดนเรียกเข้าไปชี้แจงเพราะว่าเคยไลฟ์สดเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆ คือก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายที่จะต้องดำเนินไป แต่ว่าเชื่อว่าอยู่ภายใต้องค์กรมิสแกรนด์เนี่ยเขาน่าจะมีอะไรรองรับหรือว่ากระบวนการที่จะปกป้องน้องอยู่แล้วในเรื่องของความถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับน้องไหมคะน้องเครียดไหม
คิดว่าน่าจะเครียดอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้เลย ใช่ แต่ว่าก็ก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้ว ซึ่งซึ่งเราก็อยู่ในครอบครัวเดียวกัน คิดว่ายังไงทางออกสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
เพราะว่าตัวฟ้าเองก็มั่นใจในตัวน้องด้วยใช่ไหมว่าเราไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
ไม่รู้อะคิดว่าไม่ไม่มีใครรู้หรอกอย่างอย่างฟ้าเองเงี้ยฟ้าก็มีประสบการณ์กับเขาที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่เคยอยากจะออกมาพูดหรือออกมาอะไร
แล้วก็ของทางชาลอตก็รอกระบวนการต่อไปของเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ใช่เพราะจริงๆก็ทาง Miss Grand ก็มีการ take action ผ่านทางเพจ Miss Grand ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะว่าเราไม่ได้มีการสนับสนุน
อ่า
ในด้านนี้อยู่แล้วคือจริงๆถ้าคิดว่าทุกคนรู้ก่อนก็คงไม่มีใครที่จะตกลงร่วมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ทุกคนไม่รู้เท่านั้นเอง ค่ะ
โอเค เรามีโอกาสจะให้กำลังใจชาลอตยังไงบ้างไหมคะ
มีค่ะก็เดี๋ยวว่าเราก็น่าจะได้เจอกันอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงถ่ายซีรีส์ได้เจอกันบ่อยอยู่แล้วค่ะก็คงจะได้มีการถามความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ซีรีส์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
เก้าสิบแล้วค่ะ
อุ้ยใกล้แล้วนะ
จริงๆเหลืออีกแค่สองคิวก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมก็จะได้ดูกันวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน
อ่า เป็นข่าวที่สามเมื่อไหร่นะ
พฤศจิกายนค่ะเดือนหน้า
พฤศจิกาอ๋อก็คือเป็นยังไงบ้างพอถ่ายได้แบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เห็นหน้าตารูปร่างหน้าตาละครเรื่องซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาหรือยังน่าสนใจน่าดูยังไงบ้าง
โอ้โหหนูยกให้เป็นซีรีส์ที่หนูเหนื่อยที่สุดเลย
อ๋อ
เหนื่อยมากค่ะเพราะว่าความความที่เราเป็นตำรวจด้วยอะไรเงี้ยรายละเอียดต่างๆก็ค่อนข้างที่จะต้องเก็บให้ดีแล้วก็การถ่ายสถานที่ต่างๆก็ค่อนข้างจะจริงด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้คนได้ติดตามใน part ของการเป็นตำรวจสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมด้วยค่ะในงานใหญ่ๆเลย
ใกล้ได้รอใกล้ได้ใกล้ได้ดูแล้วก็รอติดตามกันเนาะโอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ